เจอแล้วคุณณเดชน์รูปหล่อของเราเสียงหวานๆนะคะ เอฟ ซี ชอบมากเลย ชอบเสียงพี่ณเดชน์
ฝากฝากช่องน้องหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวขอร้องน้องนี่แอดย่านแหละจะฝากช่องน้อง <laughs> ก็คือแชร์ให้ตลอด
ขอบคุณด้วยครับ
พี่เจี๊ยบตั้งแต่ที่ช่องน้องอ่ะที่ เอฟ ซี เข้าไม่ได้อันนี้นะมีครั้งหนึ่งที่โดนทัวร์ก็คือถ่ายช่องข้าวสุปิยา Official ตั้งไว้งี้แล้วก็บอกให้ เอฟ ซี สอนกันแล้วไปทำกับข้าวบ้านสวนลูกนั่นแหละพี่หอมนี่แหละ
อ่า
เออแล้วทีนี้อ่ะคนดูมันไม่ยอมให้ออกไงทะเลาะกันในช่องนั้นไง
ช่องไหน
ก็ทีแรกช่องหนูมันไม่มีช่องนี่แหละช่องแอดย่านี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
ช่องหนูมันเข้าไม่เป็นกันคนแก่คนเฒ่าเอาวางลิงก์ไว้จนช่องไม่เด้งนู่น วางลิงก์ไว้ทุกอัน ให้จิ้มตรงนี้อย่างเงี้ยคนแก่เนาะก็เข้าใจ จิ้มตรงนี้ <laughs> เหมือนจะจับมือ โอ้ในนี้ขอบคุณพี่ณเดชน์มากเลยนะครับอยู่บ้านใกล้บ้านหนูอีกใช่ไหม
ท่ามะกา
ท่ามะกาท่ามะกาก็บ้านอัน พี่ป้าแดงนะสิบ้านพี่แดง
อยู่ใกล้ๆ อยู่รู้จักแต่ป้าแดงแต่ยังไม่ได้คุยเดี๋ยวคุยกันว่าอยู่ตรงไหน
เหรอ
จะได้ย้ายบ้านหนีป้าแดงไปแล้วไม่ไหวเต้นทั้งวันทั้งคืน
เขาเป็นดาวเต้น
หรือไม่ก็ หรือไม่ก็ไปผูกสัมพันธ์นะเขาไว้เอาวันวันหลังก็อาศัยรถเขามาเพราะเขามาทุกคน
พี่แดงอ่ะเขาเคยเป็นดาวเต้นของเขาเป็นเคยเป็นหางเครื่องของดาวตลกด้วยไม่ใช่เหรอ
อุ้ยตอนนั้นมีเยอะนะมีวงแดงดารากรที่มีหลายวงอยู่นะเดี๋ยวต้องไปคุย เดี๋ยววันนี้เจอนะ
นั่นแหละ
จะเรียกมาคุยสัมภาษณ์เลย
ไปที่ไหนนั้นดนตรีรู้จักแกหมดนะพี่เจี๊ยบดนตรีรู้จักเขาหมดนะ
เดี๋ยววันนี้ จะเรียกแกมาสัมภาษณ์
เหรอ
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ในช่องน้องเลย
เหรอ
หาเรื่องหาเรื่องคุยก่อน
เออเดี๋ยวบุดนี่อันพี่หอมไปอันคุยกับช่องน้องหน่อยเด้อ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
พี่จันหอมแม่ย่าชอบเล่าอ่ะที่ตามมาจากเชียงรายอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวสัมภาษณ์เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เดี๋ยวขอคิวสัมภาษณ์หน่อยนะ
ใช่ ใช่ได้
ได้ได้เดี๋ยวมาคุยด้วย
ไม่หลับไม่นอนเพราะหนูนี่แหละเมื่อกี้พี่เข้ามาอีกคนนะ
ใคร
เขาขับรถเขานั่งรถวินแชร์เขา
อ๋อเอาวิวแชร์คนนั้นนะนะไปไหนแล้วล่ะ
เออ แกไปหาซื้อ power bank โน่น
อ๋อเดี๋ยวมานะเดี๋ยวคุยด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง
โอ้ ได้ ค่ะเดี๋ยวยังไงขอเน็ตพี่เจี๊ยบจิมเนอร์ <laughs> เออขอร้องขอร้องไหลแล้ว
ตามช่องน้องด้วยนะครับ ไลฟ์ยังไลฟ์ยัง ฝากติดตามช่องน้องด้วยนะครับหันหลัง
ให้ถึงแสนไวๆนี่
สแกนคิว อาร์โค้ดได้นะ
เออได้เลยเออพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบนี่แหละ
อยู่หลังเสื้อนะครับ
คนที่นี่ไม่เป็นค่ะค่ะสแกนได้เลยนะคุณ เอฟ ซี แคปรูปไว้เลยเด้ออุ้ยมุดเดี๋ยวนี้เขาเข้าเป็นแล้วมันเด้งพี่เจี๊ยบ
แคปรูปแคปรูป เอาเอา แคปรูปนี้ไว้แล้วก็เปิดกล้องถ่ายรูปครับแล้วมันจะพาไปลิงก์น้อง
ค่ะ
ต้นข้าวสุปิยา Official เลยครับ
แล้วอย่าลืมไปช่องของพี่เจี๊ยบด้วยนะ
เอาไปช่องน้องด้วยนะครับแบ่งๆกันดู
ช่องฟ้าด้วย
แบ่งๆแบ่งๆกันไปนะครับวันไห่นเรา
ใช
เรา เราเราไปไลฟ์แล้วก็ติดตามด้วยวันไหนไม่ไปก็
ค่ะ
ฝากติดตามช่องนี้ที่กำลังไลฟ์อยู่ด้วยขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวมาคุย
ใช่ จ้าขอร้องเตอเดี๋ยวว่าพี่เจี๊ยบนะคะได้เจอพี่ณเดชน์ตัวจริงเสียงจริงแล้วค่ะคุณพึ่งน้อยนะคะสวัสดีครับแอดย่านะคะโน่นพี่เจี๊ยบมาแล้วน่ารักมากนะคะ โล่งใจแล้วนะคะแอดย่าได้คุยกับพี่เจี๊ยบแล้วนะคะเนาะเรื่องนะคะเรื่องน้องนั่นแหละนะคะ เรื่องเรื่องช่องน้องนะคะได้เคลียร์ใจแล้วนะคะ ทีแรกว่าจะคุยกับคุณนิวแต่ว่าได้เจอพี่เจี๊ยบคุยได้รู้เรื่องแล้วแอดย่าขำใจมากๆนะแอดย่าอยากให้ลูกมีรายได้นะคะ เออรถลูกมาไหมไม่ใช่รถลูกอ่ะ อ๋อรถพี่รถพี่หนิง นะคะรถพี่หนิงมานะคะ ค่ะติดตามอยู่แล้วค่ะคุณอานนท์ <laughs> ใช่นะคะคุณพึ่งน้อยสวัสดีแอดย่าพึ่งน้อยมามาทักแอดย่าด้วยนะ ค่ะ <laughs> พี่เจี๊ยบนะคะพี่ณเดชน์ของเรามาแล้วนะคะ พ่อแขกกับแม่หนิงมาแล้วนะคะอ้าวรถเข้าทางโน้นได้นะคะเดี๋ยวลูกก็มาทางโน้นนะคะ อืมรถเข้าทางโน้นนะคะ หนูมาทางโน้นนะคะ นี้นะคะ ค่ะคุณ เอฟ ซี ขาจ้าค่ะติดตามอยู่แล้วค่ะพึ่งน้อยไลฟ์เปล่าครับนะคะ <laughs> แอดย่าได้นิกนะคะ ไลฟ์อยู่คุณพึ่งน้อยมามามาทักแอดย่าด้วยนะ ค่ะคุณ เอฟ ซี ค่ะ มีข่าว หรือว่าน้องเปลี่ยนเวลาขึ้นเป็นหนึ่งทุ่มจริงไหมใช่เหรอเดี๋ยวถามพ่อแขกก็รู้ค่ะไม่น่าจะใช่นะ ข่าวลือเหรอ จริงเหรอ อ่าค่ะ เปลี่ยนเวลาเหรอ ใช่เหรอเดี๋ยวถ้าเจอแม่หนิงเจอพ่อแขกก่อนนะคะจะถามนะคะ ค่ะไม่น่าจะใช่นะคะ ค่ะมานาสตอรี่ถึงแล้วยัง ถึงแล้วจ้าใช่ไหมประมาณแล้วพี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้แล้ว
ค่ะถามพ่อแข็กเลยค่ะคุณอานนท์ฮะ
ก ใบ ใบเท้าถอนมาถอนมาสองร้อยสิบบาท
เหรอพี่ซื้อมาน่ะซื้ออะไรมั่ง
เนี่ย
ซื้อมาผู้แบงค์อันใหญ่เลยอ่ะ
แล้วก็ที่ชาร์จให้ที่ที่เก็บไป
เหรอใบเทาทอนมาเท่าไหร่นะ
สองร้อยสิบบาท
โหตื่นเต้นค่ะ
ก็โอเคอยู่ ก็สบายใจใช่ไหมว่ายังไงก็แบตเราไม่หมด
ใช่ไหม ได้ใช้อยู่แล้วพี่ไปที่ไหนก็ได้ใช้ไม่ได้เดือดร้อน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้เออ
จริงๆอ่ะ ที่บ้านอ่ะของลูกเขยเขาก็เคยให้ใช้แต่ผมไม่ชอบมัน
อ่า
มันไปแปะ
ใช่ไหม
ตอนนี้มันต้องถอดเคส
อ๋อ
ถ้าไม่ถอดเคสมันแปะมันก็ไม่ชาร์จ
อ๋ออันเนี้ยง่ายอันนี้อันนี้ห้อยได้เลยพี่
อันนี้ไม่ต้องอันนี้มีสาย มีสายเลยนี่ไงมีสายเสียบเนี่ยกำลังชาร์จอยู่เนี่ย
เออ อืมสุดยอดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกว่าเดี๋ยวกว่า
ดูซื้ออย่างดีเลยพี่ชายนะคะ
กว่าคอนเสิร์ต ครับ
เมื่อกี้พี่เจี๊ยบมานี่พี่เจี๊ยบถามหาพี่อยู่พี่เจี๊ยบจะสัมภาษณ์เออ
เหรอ อ๋อ เออ
พี่เจี๊ยบมานี่เมื่อกี้พ่อแขกมาแล้ว เดี๋ยว
พอแขกมาด้วย
พ่อแขกมาไม่หนิงมามาหมดแล้วนะ
รอเฮียหมูอยู่เนี่ย
นั่น เออหน้าเฮียหมูยังไม่มา
รอเฮียหมูรอแมงกะบี้รอ
ใช่ค่ะตื่นเต้นไหมที่จะได้เจอน้องพี่พี่ตื่นเต้นไหมที่จะได้เจอน้อง
มานา มานามานา ตื่นเต้นมากๆรู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิต
ค่ะ สวัสดีจ้ะ <chuckles> มีความสุขในที่สุดในชีวิตอ่ะ
ครับ มันเป็นความสุขของ
ค่ะ
สวอย่างเรา ซึ่งเราคิดอยู่เสมอว่าเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ใช่มีความสุข
อ่าเราไม่ได้เบียดเบียนใคร
ใช่
และมาก็ไม่ได้หนีลูกมา
ใช
ขออนุ่ญาตลูกแล้ว
อันนั้นน่ะ
ลูกอนุญาตแล้ว
เออมีมีมี
ฉะนั้นฉะนั้นเดี๋ยวเวลาหลานต้นข้าวถามว่าหนีลูกมาหรือเปล่า
นี่ <laughs>
ปู่จะบอกว่าปู่ขออนุญาตลูกแล้ว
ลูกแล้วเออนั่นแหละ <chuckles>
ลูกอนุญาตแล้ว
อืม นะคะน่ารักมากเลยนะคะ นี่เมื่อกี้พี่เจี๊ยบถามหาอยู่
ครับผม
ถ้าจะให้ถ้าจะเห็นแอดหอมถ่ายพี่เจี๊ยบถ้าจะเห็น <chuckles> ว่าถามหาพี่มีไหนนะคะ
เดี๋ยวก็ได้เจอกัน
นั่นนะ
เพราะยังไงเราต้องไปหาซื้อ power bank ให้ได้สักก่อน
นั่นนะเอาที่แบตกลัวแบตจะหมด
ใช่
เนี่ยจะไม่ได้ดูหลานนะคะพี่นะคะค่ะ
ใช่
เอฟ ซี นะคะกี้พี่เจี๊ยบมาคุยกันที่นี่แล้วนะคะ
อยากเห็นหน้าว่าเขาบอกว่าหล่อเหมือนณเดชน์ <laughs> ในไลฟ์บอก เหมือนเหมือนณเดชน์
หล่อค่ะพี่เจี๊ยบหล่อนะคะ
หล่อเหมือนณเดชน์
ที่หล่อมากๆก็คือใจหล่อนะคะเหมือนพี่ชายของเราตอนนี้นะคะใจหล่อนะคะหน้าหล่อยังไม่เท่าไหร่พี่ชายหน้าหล่ออยู่แล้วค่ะ
แต่แกเป็นมืออาชีพนะ แกไลฟ์สดอ่ะ
คุยกับปู่น่ารักกว่านะปู่คุยน่ารักเอฟ
ครับ
ซี บอก
พี่เจี๊ยบเนี่ยแก แกไลฟ์คุณภาพเลยนะ
<chuckles> โอ้ก็ดูดูดีรถเขาอะรถเขาถ่ายโดยตรงเขามืออาชีพ
อ่า ทั้งสา ทั้งเสียงทั้งทั้งความแจ่มความชัด
ใช่ เขามืออาชีพ
คมชัดลึก ครับผม
นั่นนะมืออาชีพพี่เจี๊ยบเราอะ
ใช่แกมืออาชีพ ใช่ใช่
ได้คุยกับพี่เจี๊ยบแล้วโล่งใจ
ครับ
นี่ได้ถามห่วงลูก
ว่า อ่า
กลัวช่องลูกจะไม่ได้เงิน
ครับ
แต่ยังไม่ได้พินแต่ว่าส่งผิดอยู่เดี๋ยว ย่าย้ายที่อยู่เดี๋ยวพี่เจี๊ยบทำใหม่ละส่งใหม่ละ นั่นนะ
อืม ตอนนี้จริงๆแล้วเขาย้ายไปอยู่บ้านใหม่กันหมดแล้ว
ห่วงลูก ย้ายไปหมดแล้วแต่ว่ากลัวพินเขาส่งไปที่เดิม
อื
อันนะห่วงลูกอยากให้ลูกได้รายได้เยอะๆนั่นนะ เรานะพี่นะเรานะไม่รู้นะใครจะว่าเรายังไงไม่รู้นะแต่เราอะอยากเห็นอะไรที่ลูกได้แล้วเราดีใจอะพี่
เรา คือคือจริงๆแล้ว การเปิดคอมเมนต์เนี่ย เอาเอาเอาคำของหลานมาพูดเลยว่า อันไหนที่บวกเรารับเต็มๆ
ใช่ใช่ใช่
อันไหนที่ลบ ถ้าแก้ไขได้เราก็แก้ไขถ้าแก้ไขไม่ได้ปัดทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
อย่าไป อย่าไปนี่คือความคิดที่เลิศ
สุดยอดเนาะค่ะ
สุดยอดที่สุดเลย
เพจสอนสุพรรณไลฟ์สดค่ะเมื่อกี้บอกยี่สิบศูนย์ศูนย์น
ใน ในใน
ตะกี้เพจพ่อแขกเหรอที่ไลฟ์สดเมื่อกี้เพจเพจพ่อแขกเออ ทีมงานพ่อแขกนะคะเออมีหน้าจำหน้าน้องเขาไม่ได้เห็นน้องเขาบ่อยๆถ้าเขาขายเขาขายค่ายค่ะ
ผมก็รู้ตอนที่ไปถามสัมภาษณ์ที่
ใช่ไหมเป็นเพจของพ่อแขกเออ
ใช่ใช่ใช่
แอดย่าก็จำไม่ได้ที่จริงแอดย่าเห็นตลอดที่อยู่บนเวทีเราถ่ายตรงไหนน้องมาก็
เป็นทีมงาน เป็นทีมงานของสอนสุพรรณ
กล้องไปโดนใส่น้องเขาใช่เพจพ่อแขกนะคะ
เอาแล้วตอนนี้ก็กินได้แล้วสั่งเดี๋ยวสั่งก่อน
พี่กินนะน้องสั่งให้เนาะ
อ่าได้เอา
เอาอะไรพี่
มันมีอาหารตามสั่งอะไรมั่งอ่ะข้าวข้าวผัด
ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบดีกว่าข้าวหมูกรอบผัดผัดเผ็ด
ข้าวหมูกรอบผัดเผ็ด
อ่า
เดี๋ยวน้องสั่งให้นะพี่
ขอน้ำมาหนึ่งขวดด้วย
น้ำหนึ่งขวด น้ำปะ
ทานด้วยกันอีกไหม
น้องอิ่มเลยนะพี่
อ่าขอบคุณครับ
ข้าวหมูกรอบผัดเผ็ดหนึ่งจ้า ข้าวหมูกรอบผัดเผ็ด พี่ข้าวหมูกรอบผัดเผ็ด
ครับ
น้องหอมเอาน้ำ
อ่ะแล้วแฟนไปยังไงไม่มากินข้าว
แกหากินของแกเองค่ะ
เหรอ
แกหากินของแกเองพี่แฟนนะ นี่นะคะ คุณพี่ณเดชน์นะคะมาแล้วทีมงานมาแล้วนะครับ ค่ะโอ้ยสะดุ้งสะดุ้งในกว่าเสียงปิดน้ำแล้วค่ะ
เปิดฝาถังน้ำแข็ง
ค่ะค่ะใช่นะคะ ไม่มีนะคะถ้ามีหนูก็แจ้งนะบอกว่าเขาบอกว่า เอฟ ซี มี เอฟ ซี บอกว่าเขาเปลี่ยนเวลาขึ้นหนึ่งทุ่มไม่น่าจะใช่นะคะ ไม่น่าจะใช่นะคะเมื่อกี้มีคนไปถามเพจของพ่อแขกอยู่ใช่ไหม เพจของสอนสุพรรณโชว์ใช่ไหมคะ ไม่น่าจะเปลี่ยนนะ เดี๋ยวหนูเข้าทางโน้นเดี๋ยวแอดย่าเอาเอ๊ะมีที่เออมีเขามีขายของตรงโน้นด้วยนี่เดี๋ยวบอกผัวเอารถมาจอดตรงโน้นดีกว่า เอารถมาจอดทางนี้ดีกว่าเขามีทางเข้านี่เขาเข้าทางไหนนี่
เข้านี่แล้วก็เปิด โต๊ะนี้แล้วก็วิ่งไป
ไม่ไม่เขาเข้าทางโน้นเขาไม่มาทางนี้พี่เออมี
มีอ่ะมีอ่ะ แต่อย่างนั้นพวกเฮียหมูก็น่าจะเข้าทางโน้นแหละ
ให้เห็นมีร้านค้าด้วยอะโน่นน่ะ
พวกเฮียหมูพวกแมงกะบี้น่าจะเข้าทางโน้นแหละ
ใช่ไหม
แต่ตามหลักเฮียหมูน่ามาแล้วนะป่านนี้
ใช่ไหม
มาลายแสน
<laughs> คนแกไม่ได้เดือดร้อนหรอกคนแกดูคนแกเยอะค่ะพี่
ใช่ มาลายแสน
เออนั่นแหละมาลายแสน เพราะว่าอัน
แกน่า เฮียหมูแกน่ารัก
น่ารักค่ะ เอฟ ซี แกก็เยอะพี่ น้องสั่งน้ำขวดหนึ่งอะพี่
อ่า ก็เที่ยวแล้วมีความสุข
ใช่
บางคนบอกทำไมไม่หาเพื่อนมาด้วยบอกจะไปหาที่ไหนแล้วเพื่อน
อ๋อ
เขาเขาไม่ได้
ค่ะเฮียหมูกำลังไลฟ์สดอยู่นั่นนะคะคุณอานนท์บอกนะคะ
เขา เขาไม่ได้ทางนี้เลยครับอ่าน้ำขอน้ำขวดด้วยนะครับ
แต่เมื่อกี้น้ำขวดน้ำขวดแล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
อ่าแล้วก็คิดตังค์เลยครับ
ย่าหอมเอาน้ำขวดเอาน้ำโค้กน้ำอะไรก็ได้แต่ว่าพี่เขาน้ำเปล่า
อ่าคิดตังค์นี่เลยนะ
จะใส่เป็นแก้วนะคะ
ค่ะใส่เป็นแก้วใส่เป็นแก้ว
เอาเป็นน้ำอะไร
นี่
พลาสติก
เป๊ปซี่หรือโค้กคะ
ทั้งหมดคิดตังค์นี่ด้วยเลยนะทั้งหมดของนี่ด้วยคิดตังค์ด้วย
เอาโค้กเอาโค้ก ค่ะ
อันนี้หกสิบโค้กแก้วหนึ่งแปดยี่ยี่ห้าเป็นแปดสิบห้าแล้วก็น้ำเปล่า
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่าแล้วน้ำ
น้ำ
ขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่งอ่าเป็น
อ่ะ
ก็เป็นเก้าสิบห้า
อ่าโอเค
<laughs> ขอบคุณนะคะพี่ชายนะคะมารอหนูนะคะ <laughs>
เที่ยวแล้วมีความสุขก็เที่ยวไป
ใช่ ทีมงานนะคะทีมงานสอนสุพรรณนะคะ แม่หนิงมาแต่พ่อแขกยังไม่เห็นลงรถนะ แต่แม่หนิงมาแล้วนะคะ
ได้ไหมครับผมนะครับ
อ่ะลุง ได้ได้ได้ครับไม่ต้องขยับหรอกครับอ่ะอุ้มลูก
ที่ไม่ได้เดี๋ยวอาขยับให้
ไม่เป็นไร
<laughs>
แค่แป๊บเดียวขึ้นเจ็ดสิบแล้วเมื่อกี้เหลือหกสิบ
เออนั่นแหละไวมาก
เดียวแป๊บเดียว
ขึ้นไวมากเลยพี่
อ่า ขนาด
นะคะพี่ชายไปไปซื้อ power bank ขอบคุณค่ะ ที่เช็คค่ะที่ค่ะชัดนะคะใช่ค่ะแสดงอะค่ะ ใช่นะคะนั่นที่แจ้งก็จะนะคะสองทุ่มนะคะ